สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกๆนักเรียนชั้นป.3 ทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะ เข้าสู่ห้องเรียนคณิตศาสตร์ของครูขวัญค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้กันต่อนะคะ จากเรื่องเดิมที่เราเรียนไปในครั้งที่แล้วเนาะ ในครั้งที่แล้วนั้นคุณครูก็ได้พานักเรียนนะคะ ไปเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับความหมายของเศษส่วนนะคะ แล้วก็วิธีการอ่านเศษส่วนนะคะ ที่เราจะมีรูปภาพมาแล้วให้นักเรียนเขียนแล้วก็ให้นักเรียนอ่านเศษส่วนในเบื้องต้นได้เนาะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะพานักเรียนนะคะ มาเรียนรู้ต่อในเรื่องนั้นกันเลยค่ะ ก็คือเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ ในกรณีที่ตัวส่วนนั้นมีค่าเท่ากันค่ะเด็กๆ การเปรียบเทียบเศษส่วนในกรณีที่ตัวส่วนมีค่าเท่ากันนะคะ ย้ำนะเรื่องนี้ค่ะ ก่อนอื่นเราไปทบทวนกันก่อนดีกว่านะคะว่าครั้งที่แล้วนั้นเราได้เรียนรู้อะไรกันไปบ้างค่ะ เรานะคะจะมาทบทวนกันค่ะ โดยที่คุณครูนะคะจะมีรูปภาพมีตัวเลขและก็มีข้อความมาให้ เราไปดูกันเลยค่ะ เด็กๆว่าเศษส่วนในแต่ละรูปนั้นเขียนอย่างไรนะคะ ภาพแรกค่ะ ภาพนี้จำได้ไหมคะว่าเขียนยังไงคะเด็กๆ คุณครูให้นักเรียนแสดงเศษส่วนโดยใช้เครื่องหมายขั้นเศษส่วนถูกไหมคะ แล้วก็ให้นับว่าช่องทั้งหมดมีทั้งหมดกี่ช่อง นับไปพร้อมกันได้กี่ช่องคะเด็กๆ ได้ทั้งหมด 6 ช่อง ระบายสีไปกี่ช่องเอ่ย 2 ช่อง แสดงว่ารูปแรกนั้นก็คือเศษ2ส่วน6เราก็จะโยงมาหาเศษ2ส่วน6แบบนี้ เศษ2ส่วน6ของเราอยู่ตรงไหน เราก็โยงไปหาได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะเด็กๆ รูปวงกลมแบ่งออกเป็นทั้งหมดกี่ส่วนคะ 1 2 3 ระบายสีไป1ส่วน แสดงว่ารูปวงกลมของเราก็คือเศษ1ส่วน3แบบนี้นั่นเอง รูปต่อมาค่ะ เราจะเขียนได้ยังไงคะ 1 2 3 4 5 ทั้งหมดแบ่งออกเป็น5ส่วน แล้วก็ระบายสีทั้งหมด5ช่องก็เป็นเศษ5ส่วน5จำได้ไหมเอ่ย ถ้าตัวส่วนกับตัวเศษกับตัวส่วนเนี่ยเท่ากันเป็นเลขเดียวกันเนี่ยจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ ใครจำได้บ้าง จะมีค่าเท่ากับ1นั่นเอง อันนี้นะคะ ก็จะได้ตัวนี้ รูปสุดท้ายค่ะ มีทั้งหมด4ส่วนนะคะ ระบายสีไป3ส่วน เวลาอ่านเราก็จะอ่านว่าเศษ3ส่วน4นั่นเอง อันนี้เรามาทบทวนกันนะคะ เราไปดูเนื้อหาของเราในวันนี้กันเลย การเปรียบเทียบเศษส่วนค่ะเด็กๆ คุณครูนะคะ มีโหลแก้วทั้งหมด3โหลนะคะ ซึ่งในแต่ละโหลนั้นบรรจุน้ำผลไม้ที่แตกต่างกันก็คือน้ำส้ม น้ำฝรั่ง น้ำสับปะรดนะคะ ทั้งหมด3น้ำเนาะ แต่ว่า โหลแก้วของคุณครูนั้นจะต้องเป็นโหลแก้วที่มีลักษณะ เหมือนกันขนาดเท่ากันแล้วแบ่งออกเป็นส่วนเท่าๆกันนะคะ สังเกตว่าทุกอันนะคะแบ่งออกเป็น5ส่วนแบ่งออกเป็น5ส่วนหมดเลย แต่น้ำส้มของเราทำไมคะ5ส่วนก็คือเราแบ่งออกเป็น5ส่วนเนาะระบายสีไป2ส่วนก็คือมีน้ำส้มเศษ2ส่วน5นั่นเอง น้ำฝรั่งเหมือนกันค่ะเด็กๆ แบ่งออกเป็น5ส่วน แต่เติมน้ำฝรั่งไปแค่3ส่วน ก็จะเป็นเศษ3ส่วน5และน้ำสับปะรดของเรานะคะ5ส่วนเหมือนกัน แต่เราเติมไปแค่4เราก็จะได้เป็นเศษ4ส่วน5นั่นเองค่ะเด็กๆ ทีนี้เมื่อเด็กๆดูนะคะ เราสามารถเปรียบเทียบได้แล้วว่าอะไรมากอะไรน้อยกว่านะคะ ซึ่งการเปรียบเทียบของเรานั้น ภาชนะหรือตัวส่วนของเราจะต้องเท่ากัน เด็กๆสังเกตนะคะว่าโหลมีขนาดเท่ากันและแบ่งออกเป็นส่วนเท่าๆกัน อะไรที่มีค่าน้อยสุดคะ น้ำส้ม ต่อมาก็คือน้ำฝรั่งและสุดท้ายก็คือน้ำสับปะรดนั่นเอง วิธีการสังเกตเด็กๆสังเกตได้ไหมคะ ถ้ากรณีที่เราแบ่งตัวส่วนออกเป็นเท่าๆกันนั้น เราสามารถดูด้านบนได้เลยค่ะว่าตัวไหนมากตัวไหนน้อยนะคะ 2ส่วนจาก5ส่วน 3ส่วนจาก5ส่วน 4ส่วนจาก5ส่วนตามลำดับเลย มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะเด็กๆ เปรียบเทียบเศษ2ส่วน4กับ3ส่วน4ในเศษ3ส่วน4นะคะ คือรูปที่1แบ่งออกเป็นทั้งหมด4ช่องเท่ากัน รูปที่2ก็แบ่งออกเป็น4ช่องทั้งหมดเท่ากัน แต่รูปแรกนั้นเราระบายไปแค่2ช่อง ส่วนรูปที่2นั้นเราระบายไปทั้งหมด3ช่อง เศษ2ส่วน4กับเศษ3ส่วน4แปลว่าเศษ2ส่วน4ก็มีค่าน้อยกว่าเศษ3ส่วน4นั่นเองค่ะเด็กๆ ค่ะ เรามาต่อกันในหน้านี้เลยนะคะ เราจะมาเปรียบเทียบนะคะ เศษส่วนกันโดยการใส่เครื่องหมาย มากกว่าและเครื่องหมายน้อยกว่าลงไปนะคะ อันนี้คือเครื่องหมายมากกว่า ส่วนอันนี้คือเครื่องหมายน้อยกว่านะคะ ในข้อแรกค่ะ เศษ1ส่วน3กับเศษ2ส่วน3เด็กๆสังเกตรูปภาพสิคะว่ารูปภาพที่1มากกว่าหรือน้อยกว่ารูปภาพที่2คะ รูปภาพที่1นั้นมีค่าน้อยกว่ารูปภาพที่2เราก็ใส่เครื่องหมาย น้อยกว่า อันไหนน้อยกว่าเราจะใช้แหลมๆจิ้มไปหานะคะ ข้อต่อมาค่ะ เศษ4ส่วน7กับเศษ3ส่วน7นะคะ แบ่งตัวส่วนออกเป็นเท่าๆกันเลย แต่เรามาดูกันที่ตัวบนนะคะ ว่าระบายสีไปเยอะหรือน้อย เศษ4ส่วน7มากกว่าหรือน้อยกว่าเศษ3ส่วน7ค่ะเด็กๆ มากกว่าเราก็ใส่เครื่องหมายมากกว่าลงไปได้เลย อันไหนน้อยเราใช้แหลมๆจิ้มนะคะ ต่อมาเศษ6ส่วน9กับเศษ7ส่วน9ในกรณีที่ตัวส่วนเท่ากัน ตัวส่วนเท่ากันให้ดูด้านบนได้เลย เลข6น้อยกว่าเลข7ก็ใส่เครื่องหมายน้อยกว่าได้เลยค่ะ ต่อมาค่ะ เศษ4ส่วน5กับ12ส่วน5นะคะ เศษ4ส่วน5นั้นมีค่ามากกว่าก็ใส่เครื่องหมายมากกว่าได้เลยค่ะเด็กๆ เรามาดูตารางเปรียบเทียบอันนี้กันนะคะ แบ่งช่องออกเป็นทั้งหมด 1 2 3 4 5 และ 6 ทั้งหมด 6 ส่วนนะคะ ก็คือเราก็จะได้เป็นเศษ1ส่วน6 อันนี้ก็จะได้เป็นเศษ2ส่วน6 เศษ3ส่วน6 เศษ4ส่วน6 เศษ5ส่วน6 และเศษ6ส่วน6 หรือมีค่าเท่ากับ 1 นั่นเอง ให้เด็กๆสังเกตนะคะว่าทุก รูปภาพนั้นตัวส่วนแบ่งออกเป็นทั้งหมด 6 ส่วนเท่าๆกันหมดเลย ทำให้เราสามารถเปรียบเทียบได้ว่า ในเมื่อตัวส่วนเท่ากันระบายแค่1ช่องก็ต้องน้อยกว่า2ช่องแน่นอน 2ช่องเมื่อระบายไปก็ต้องน้อยกว่า3ช่องแน่นอน อันนี้คือขั้นตอนการเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ ดังนั้นคุณครูขอสรุปง่ายๆสั้นๆก็คือถ้าในกรณีที่ ตัวส่วนเท่ากันเราสามารถดูเลขข้างบนได้เลยค่ะเด็กๆ เป็นการเปรียบเทียบง่ายๆเลยนะคะเด็กๆมาช่วยคุณครูเติมเครื่องหมายนะคะ เศษ2ส่วน7กับเศษ5ส่วน7 เศษ2ส่วน7ต้องน้อยกว่าเศษ5ส่วน7แน่นอน ข้อที่2ค่ะ เศษ3ส่วน4กับเศษ2ส่วน4 เศษ3ส่วน4ต้องมากกว่าเศษ2ส่วน4แน่นอน ข้อที่3 เศษ2ส่วน8ใส่เลขอะไรลงไปดี ใส่เลขอะไรลงไปก็ได้ตั้งแต่3ขึ้นไปเลยค่ะ ที่มีค่ามากกว่า2 และในกรณีข้อนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าคุณครูใส่เลข2ไปข้อ4เลข2 เศษ2ส่วน13 มากกว่าเท่าไหร่คะเด็กๆ ก็ต้องมากกว่าเศษ1ส่วน13 ได้ไหมคะ เมื่อนักเรียนสามารถบอกได้แล้วว่าอะไรมีค่ามากกว่าอะไรมีค่าน้อยกว่ากัน เด็กๆต้องสามารถนำเศษส่วนนั้นมาเรียงลำดับได้ จากโจทย์ข้อที่2ค่ะ เรียงลำดับเศษส่วนจากมากไปน้อย ตัวส่วนเท่ากันหมดเลย ดังนั้นเด็กๆสามารถเขียนแทนค่าได้เลย ตัวที่มากที่สุดอันดับแรกก็คือ เศษ11ส่วน11 มากเป็นอันดับที่2ก็คือเศษ10ส่วน11 มากเป็นอันดับที่3ก็คือเศษ7ส่วน11 มากเป็นอันดับที่4ก็คือเศษ5ส่วน11 และตัวสุดท้ายของเราก็คือเศษ3ส่วน11นั่นเองค่ะเด็กๆ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ต่อมาในข้อที่3ค่ะเด็กๆ เรียงลำดับเศษส่วนจากน้อยไปมากค่ะนี้สลับกันแล้วนะคะ จากน้อยไปมากสังเกตว่าตัวส่วนมันเท่ากันหมดเลย 15 หมดเลย ตัวที่น้อยที่สุดของเราก็คือเศษ2ส่วน15ค่ะ น้อยอันดับที่2ก็คือเศษ6ส่วน15 ต่อมาก็คือเศษ8ส่วน15 อันดับต่อมาก็คือ11ส่วน15 และที่มีค่ามากที่สุดของเรานั้นก็คือเศษ12ส่วน15 นั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ ที่นักเรียนได้เรียนรู้กันไปในวันนี้ ค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะ เนื้อหาของเราก็เป็นการเปรียบเทียบการเรียงลำดับเศษส่วนนะคะ จากกรณีที่ตัวส่วนเท่ากันหรือ ตัวที่อยู่ด้านล่างเครื่องหมายคั่นนั้นเท่ากัน นักเรียนสามารถสังเกตเลขด้านบนได้เลย ถ้าเลขไหนที่มีค่าน้อย ก็แสดงว่าตัวนั้นมีค่าน้อยตามไปด้วยนะคะ เนื้อหาของเราก็จะมีประมาณนี้ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูจะส่งลิงก์การบ้านอันนี้ให้เด็กๆทำในใบงานนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็มีเนื้อหาให้นักเรียนเรียนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ค่ะว่าในตอนต่อไปนั้นคุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เรื่องอะไรนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะเด็กๆ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ